oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อีลอยเนี่ยมันเป็นคนยังไงล่ะฮะพี่ตู่พี่แจ็ค
แล้วที่แกเห็นน่ะมันเป็นยังไงล่ะ
ก็แบบ ประหลาดอะพี่ดูเป็นคนประหลาด แล้วก็มันเวอร์ คิดว่าตัวเองดีตัวเองเลิศแล้วก็บัฟในทุกประโยคเลยอะพี่ คือแบบโบบอกว่าโบจบจากนิวยอร์กนะ ซึ่งเจตนาโบเนี่ยก็ไม่ได้จะอวดอะไรนะมันก็แค่แนะนำตัวเฉยๆอะแต่จู่ๆนางก็แหลมขึ้นมาเลยอะพี่ว่าแบบจบจากลอนดอนซึ่งแบบ hello ใครถามคะใช่ไหม แล้วก็แบบพูดอะไรออกมาทุกประโยคนะพี่เสินเจิ้นหมดเลยอะ
มันเป็นคนไม่ยอมคนปากมันอะ มีไว้เอาชนะคน
โบบอกเลยนะถ้าเกิดนางมาเจอโบสมัยก่อนเนี่ยโบแหกนางไปเรียบร้อยแล้วแต่เนี้ยโบไม่อยากมีเรื่องโบไม่อยากให้ละครของพี่ๆต้องมีปัญหา
เอาน่าน้องโบดีละก็ทำงานด้วยกันอย่าให้มีปัญหากันเลยเนาะ
แต่เอาจริงๆนะพี่
อือฮึ
การที่นางมาอ่อยโบอะพี่ จริงคือแบบนางอะเฮ้ยเจอหน้ากันครั้งแรกกับพี่นางมาชวนโบขึ้นห้องซะแล้วว่าแบบหน้าด้านมากแบบว่าใช่คือมึงลืมไปแล้วหรอคะว่ามึงมีผัวฮะ อาย
แล้วฝืนได้ไหมล่ะถ้าฝืนได้ก็สงเคราะห์ไปหน่อยนะถือว่าทำบุญ
โห จะบ้าเหรอพี่ตู่เขาจะอ้วก
อ้าวแล้วถ้ามันมาอ่อยอ่ะโบทำไงอ่ะ
ทำไงล่ะโบก็แกล้งสาวแตกใส่มันไปเลยสิฮะแล้วนางก็งงนะ แต่งงได้แป๊บเดียวเนี่ยผัวนางก็มาซะก่อนใช่ป่ะผู้ชายที่สูงสูงจืดจืดดูสะอาดสะอาดอะผัวนางใช่ไหม
อ่าใช่
นั่นแหละดูดีมีการศึกษานะแซบอยู่นะฮะแต่ว่าแบบ ไม่เข้าใจอะว่าแต่ก็ไม่รู้แบบทำไมถึงหลงผิดมาเอานางเป็นเมียได้อะ
พี่ก็ไม่ค่อยชอบมันหรอก แต่ที่พี่เอามันมาเล่นน่ะเพราะว่าคนดูอะชอบ
พี่ตู่ไม่ต้องห่วงหรอกโบอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก โบทำงานได้กับทุกคนแหละ เรื่องเนี้ยโบเอาจริงมากนะเพราะว่าโบเนี่ยอยากจะให้ daddy กับ mommy ของโบเนี่ยเลิกดูถูกโบสักทีว่าโบไม่มีน้ำยา พี่แจ็คก็ด้วยนะ
หืม
เรื่องเนี้ยพี่แจ็คต้องกำกับโบให้โบเกิดนะ แล้วถ้าเกิดละครมันออกมาดีเนี่ย โบสัญญาเลยว่าโบเนี่ย จะแนะนำพี่ให้กับผู้จัดละครทีวีที่โบรู้จัก
อืม ก็ได้นี่ไม่ยากหรอก น้องโบทั้งน่ารักทั้งเก่งขนาดเนี้ย ไงเกิดอยู่แล้วนะ
ขอบคุณนะครับ
อืม
โอ๊ย ฉันปล่อยให้แกอยู่กันสองคนดีกว่าไปละฉันไปก่อนดีกว่า
พี่ตู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวโบไปแล้ว โอ้ย พอดีโบว่าเดี๋ยวโบจะกลับไปอ่านบทซะหน่อยฮะ แล้วเดี๋ยวไว้เราค่อยมาสนุกกันใหม่เนาะ
บายจ้ะ
จ้ะไปละบาย
โชคดีจ้ะน้องโบ
บาย
เธอใจไม่ตรงกับปากรักเธอแล้วคงลำบากเพราะฉัน
ถ้าชอบดูซีรีส์เรื่องนี้ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ www.oned.net
แอปเดียวที่รวมละครซีรีส์วาไรตี้จากช่องวัน 31 และ GMM25 และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GMMTV หรือ Change
ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
กดตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้